เมื่อเรากล่าวคำบูชาข้าวพระกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะ เราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆ แตะใจไปกลางกายอย่างเบาๆ สบายๆ ต้องเบาๆ ต้องสบายนะจ๊ะ พอถูกส่วนใจก็จะได้เคลื่อนกันไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ เหมือนหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียด เป็นที่โล่งกว้าง เราก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างสบายๆ แล้วเราก็นึกน้อมรวมใจ เอาไทยธรรมทั้งหมด ซึ่งมีอาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน น้อมเอาไว้ตรงกลางกาย อย่างสบายๆ คือเรานึกนิดเดียวก็ ใจเป็นธาตุสำเร็จ ถ้าหยุดนิ่งได้ อย่างสมบูรณ์มันก็จะเห็นเป็นภาพ ที่ชัดเจน ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็ เราก็นึกน้อมด้วยใจเท่าที่ เราจะนึกได้อย่างง่ายๆนะจ๊ะ ใครที่เข้าถึงดวงธรรม เห็นดวงธรรมชัดใสแจ่ม ไทยธรรมก็จะอยู่ในกลางดวงธรรมใสๆ ถ้าเข้าถึงกายภายใน กายใดกายหนึ่ง ก็จะเห็นไทยธรรมชัด ถ้าเราเห็นกายภายในอย่างนั้นแหละ น้อมลงไปตรงกลาง ของกายที่เราเข้าถึงนะจ๊ะ ถ้าเข้าถึงพระธรรมกาย พอแตะเบาๆ ก็จะขยายใหญ่ ไทยธรรมก็จะอยู่ในกลางนั่นแหละ จะใส เป็นแก้วเป็นเพชรใสๆสว่างไสว สวยงามมากเลย แล้วก็ได้คิดในใจกราบอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ซึ่งท่านก็ คอยอยู่แล้วเนี่ย มีพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร คุณยายอาจารย์ทั้งสองท่าน มหารัตนปฏิกาจารย์คนนึกยูง มหารัตนปฏิกาทองสุขสำแดงปั้น ที่ท่านคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย อาราธนาท่านให้น้อมนำไทยธรรมนี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้วนะ คือขันธ์ต่างๆดับหมดเหลือแต่ธรรมขันธ์ ของกายธรรมอรหัตผลหน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์อยู่ในอายตนะนิพพาน นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน มีทั้งพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ล้วนเป็น พระธรรมกายหมดทั้งสิ้น สงบนิ่งเข้านิโรธสมาบัติ มหาสมาบัติไปเรื่อยๆในอายตนะนิพพาน เป็นเนื้อนาบุญของพวกเราทั้งหลาย เรายังไปไม่ถึงจุดตรงนั้น ก็ต้องอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ที่ท่านคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย ท่านก็น้อมมาพวกเราทุกคน พร้อมไทยธรรม ไว้ในกลางพระธรรมกายของท่าน และท่านก็ประกอบวิชาธรรมกาย ทับทวีไปเลย จากน้อยเป็นมาก พรึดไปเลย ตกศูนย์เข้าสู่อายตนะนิพพาน พระสมัยท่านมีชีวิตอยู่ก็เป็นปกติของท่าน ที่ไปนิพพานอย่างนี้ เป็นปกติ ถ้าไปนิพพานไม่ได้ก็ไปปราบมารไม่ได้ ต้องเห็นพระก่อนถึงจะเห็นมาร ท่านก็พาไปเรื่อยเลย ทวีไป นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไปสุดรู้สุดญาณของท่าน ซึ่งไปเร็วแรงมาก เพราะท่านนิ่งอย่างเดียว ใจท่านหยุดท่านนิ่งอย่างเดียวมันก็ พลุบไปเลย ทั้งเร็วแล้วก็แรงมากคือมีพลัง กายของท่านจะตั้งเต็มไปหมดเลย ไตรธรรม ที่อยู่ในกายที่ตั้งเต็มก็พลุดไปหมดเลย ตรงนี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ทีเดียว เป็นบุญพิเศษสำหรับผู้ที่ จะสร้างบารมีติดตามท่านไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จึงจะได้บุญพิเศษตรงนี้เนี่ย เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ต่อไปในภพเบื้องหน้า ให้สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ได้สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ผังของท่านตั้งไปอย่างนี้ แล้วก็ท่านก็จะทำไปทุกสิ่งไปพร้อมๆกันหมดเลย คือ ทัพทวีไทยธรรม น้อมไปถวายเข้าไปเรื่อยๆ และคุมบุญให้พวกเราด้วย เอาบุญที่ เกิดขึ้น จากการบูชาข้าพระตรงนี้เนี่ย มาตรึงติดที่กลางกายของเรา และในเวลาเดียวกันก็ตรวจตาไปด้วย ตรวจดูวิบากกรรมวิบากมาร ที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดผ่านมาเนี่ย ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีเนี่ย จะไม่ให้มีผลต่อไปในภพเบื้องหน้า หรืออย่างน้อยก็หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ทั้งลื้อผังของพญามารแล้วครับ เอาผังของ ฝ่ายบุญ ซ้อนลงไป เพื่อให้เป็นไปตามความปรารถนา ของฝ่ายบุญ ที่จะให้เรามุ่งสร้างบารมีอย่างเดียว ไม่เอาทรัพย์ไปถล่มสังขารไปทลายเนี่ย เพราะกว่าจะเกิดมามีกายมนุษย์หยาบได้นี่ ไม่ใช่ง่าย พยายามมารกันนักกันหนาทีเดียว ถ้าให้เราหมดเวลาไปกับเรื่องที่ ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต แล้วก็ทำลายสังขารไปในตัวหมด ให้ไปเพลินอยู่ในทางโลก จะลืมเรื่องที่สำคัญของชีวิต คือการทำใจหยุดนิ่ง ที่จะบรรลุธรรมบรรลุสัจธรรมในตัวของตัวเองเนี่ย ท่านก็พยายามแก้ไขตลอด แล้วก็เอาบุญนี้ ให้ไปถึงกับ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติที่เรานึกอุทิศส่วนกุศลไปให้ ท่านเหล่านั้นที่ละจากโลกนี้ไปแล้วเนะ แล้วก็คุม สมบัติอันเป็นทิพย์ทิพยสมบัติ อาหารทิพย์อย่างนี้เนี่ย แจกจ่ายไปตาม ชาวสวรรค์ต่างๆทำไปพร้อมๆกันหมด พระท่านก็มีทีมงานของท่านทำไป อีกทั้งเอาอาหารทิพย์ที่มันเกิดขึ้น ในพิธีวิมานของเราก็เยอะแยะ รวมทั้งคุมบุญ ให้ได้ ผลบุญในปัจจุบัน เชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันในชาตินี้ เพราะเรากำลังสร้างบารมีอยู่ อาบุญพยายามไปเชื่อม ให้เราได้ มีสภาพคล่องของชีวิต หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี มีสมบัติเพิ่มพูน ทุกอย่าง ทำมาหากินอะไรก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานอยู่ในโอวาท คนภัยคนพาลให้ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ให้เข้าใกล้ ปฏิบัติธรรมะก็ให้พบพระธรรมกายเนี่ยท่านผังท่านก็ต้องซ้อนให้หนาแน่น ไปเรื่อยๆ หรือแต่เราที่เป็นเจ้าของบุญนี้เนี่ย ก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ เราก็ต้อง ช่วยตัวเราเองด้วยเป็นหลัก ต้องพึ่งตัวเองให้เข้าถึงที่พึ่ง ของตัวเองภายในให้ได้ นั่นแหละสิ่งเหล่านี้ก็จะยิ่งมีอานุภาพเพิ่มขึ้น เมื่อประกอบกันสองส่วน คือเรา พึ่งตัวเราเองด้วย ท่านช่วยเราด้วย ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น ได้อย่างง่ายๆแต่จะให้ท่านช่วยเราอย่างเดียวมันก็จะ ยืดเวลาออกไปช้าออกไป เพราะพยามารเขาก็มีอานุภาพมาก นี่เป็นเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ เราก็จะต้อง ปฏิบัติตามกันให้ได้ เพราะฉะนั้นช่วง เวลาที่เหลืออยู่เนี้ยก่อนที่เราจะประกอบพิธี ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมเนี่ย ให้ลูกทุกคนตั้งใจอธิษฐานจิตกันให้ดีนะจ๊ะ อธิษฐานนึกถึงบุญนี้เนี่ย ด้วยใจที่ใสๆบริสุทธิ์ผ่องใส อธิษฐานกันไปตามใจชอบเลยจ้ะ ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตกันไปเงียบๆ